โอเยออดิชั่นมาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น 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 โอเยออดิชั่นมาเมื่อไหร่
มันเมื่อนั้น
สวัสดีครับ ดรีม เตชินท์ ถาวรสุจริตกุล เป็นพรีเซนเตอร์ Audition แดนซ์ดันดาวประจำเดือนตุลาคมครับ ชื่อตัวละครในเกม ไอ แซด Ashley ครับ แฟม Alternative ครับ หรือ ไอ แซด ครับ เล่นอยู่ฟรีเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง Channel สาม ครับ ชอบเล่นโหมด เค ซี แปด ครับ
นั่งแชทผ่านจอร้านอินเทอร์เน็ต เอ๊ะปะปังปังเสียงเคาะคีย์บอร์ดกันทั้งวันทุกคนในไลน์เขาติดเกมอะไรเห็นเขาบอกว่าเพลงโคตรจะมันฟังไปแล้วก็โยกซ้ายบางทีก็เบลอจนเอียงขวา
ครับเล่น Audition มาประมาณเจ็ดถึงแปดปีได้ครับเพราะว่ามี สังคมในเกมครับมีทั้งเพื่อนพี่พี่น้อง คือได้สร้างความสนิทกันทั้งในในเกมแล้วก็นอกเกม แล้วก็มี ช่วยเหลือกันและกัน ทั้งในเกมและนอกเกมทำให้สานสัมพันธ์มาถึงทุกวันนี้ครับ
เพลินจนเอียงขวาเล่นแต่บิ๊กตะบันอีลุงตุงนังเล่นจนเครื่องจะพังนี่มันเกมอะไร
ที่สนใจสมัครแดนซ์ดันดาวเพราะว่าแคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่ดรีมสนใจและแบบเราสามารถร่วมแข่งขันได้และมันไม่ยากครับ ลงสมัครเป็นครั้งนี้ครั้งแรกครับ
มันเมื่อนั้น
ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันครับ เพราะว่า แคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่คนลงสมัครเยอะ แล้วก็ทุกคนล้วนมีความสามารถ แล้วก็มีหน้าตาที่ดูดีแตกต่างกันออกไป เราเลยไม่คิดว่าเราอาจจะติดหนึ่งในสิบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ วิธีการโหวตก็ให้แฟมเนี่ยครับช่วยแฟมเป็นหลักเลยครับ ที่ช่วยหาคะแนนโหวตช่วยดึงคนมาโหวตนู่นนี่นั่นจนชนะนี่แหละครับ ก็รู้สึกสนุกดีครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าการถ่ายแบบมันไม่ได้เป็นการที่น่าเบื่อ แล้วก็พี่ๆทุกคนน่ารักนิสัยดี แล้วก็ยินดีต้อนรับอย่างดีครับ
ในเกมแล้วจักกะจี้กันตั้งแต่นิ้วไปถึงสะดือโอ้จะลืมจะลืมใจเต้นกระพือจีบสาวระดับ
ชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรม Audition แดนซ์ดันดาวนะครับ กิจกรรม Audition แดนซ์ดันดาวล้วนแต่เป็นความฝันของใครหลายๆคน ลองมีความมั่นใจท้าทาย ตัวเองดู แล้วก็ลองลงสมัครมันไม่ได้เสียหายเลยครับ นอกจากจะได้มาถ่ายแบบแล้ว เรายังได้ของรางวัลไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัล แล้วก็ไอเทมในเกมที่แรหายากของ Audition แดนซ์ดันดาว แล้วก็ได้ร่วมสนุกกับเพื่อนในเกม ได้มารู้จักพี่ๆทีมงานทุกคนครับ มากันเยอะๆนะครับ Audition มาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น
หน้าจอแทบลอย
เนื่องในครบรอบ เก้า ปี Audition อยากอวยพร Audition ก็คืออยากให้ Audition อยู่กับพวกเราเป็นนานๆ จัดกิจกรรมดีๆ มีโปรโมชั่นใหม่ๆมาตลอด อยากให้คนมาเล่น Audition เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ให้มีครบรอบ เก้า ปี สิบ ปี หรือ สิบเอ็ด ปีไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็อย่าลืมแจกของฟรีของถาวรเยอะๆนะครับ Happy Birthday ครับผม
Let's go to play park mall ของเรามีแต่ความสนุกสุขสันต์ของเราเพื่อนกัน